องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายธนทัต สิงห์คำนะครับ ชื่อเล่นชื่อเขตครับ ก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเมตตาวิทยาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก็ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์สมทบกับมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ก็เคยได้รับรางวัลปี อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับโรงเรียนเขตคือโรงเรียนเมตตาวิทยาครับ จะเป็นแข่งขันทางด้านสวดมนต์แล้วก็บรรยายธรรมอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ แต่ว่าปี หกสิบ เป็นปีแรกที่จัดทีมชายขึ้นครับ แล้วก็เขตก็เลยปกติเขตจะแข่งบรรยายธรรมมาก่อนครับ แต่พอเป็นปีแรกที่จัดสวดมนต์ขึ้นเรามีประเภททีมชายเนี่ยครับ เราก็เลย อ่าอยากไปแข่งเหมือนทีมหญิงบ้างเนี่ยครับ แล้วก็อยากแบบ พูดตรงๆก็คืออยากแบบสร้างประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆสำหรับการแข่งปีแรกของผู้ชายอย่างเงี้ยครับ พอเราก็ฝึกซ้อมกันค่อนข้างที่จะหนักเลยครับ เพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ยใหม่ทุกคนเลย อย่างเช่นผู้หญิงก็เขาจะมีพื้นฐานจากประถม แล้วก็ต่อเนื่องถึงมัธยมอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าทีมชายก็คือจะเป็นการฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่ทั้งหมด แล้วก็ทุกคนต้องฝึกซ้อมกันอย่างหนักมากๆทั้ง ก่อนเข้าแถวตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จก็รีบมาซ้อมก่อนไปเรียนอย่างเงี้ยครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็มาซ้อมอย่างเงี้ยครับ ก็เลยกลายเป็นความตอนแรกกลายเป็นความสนุกครับ เป็นความแบบเป็น challenge ที่ค่อนข้างท้าทายว่าเป็นปีแรกเนี่ยเราจะทำได้ดีแค่ไหนต่อไปเราก็เริ่มที่จะกดดันกันเองค่อนข้างมากครับ เพราะว่า ด้วยความที่เราอ่ะอยากทำปีแรกให้มันดีที่สุดก็เลยกลายเป็นการกดดันตัวเองเนี่ยครับ พอวันแข่งจริงเราก็ทำกันเต็มที่ครับ ทำกัน ได้ดีกว่าที่ซ้อมก็ว่าได้ครับ แต่ว่าอาจจะยังดีไม่พอก็ทำให้ชวดโอกาสการได้รางวัลชนะเลิศครับ ก็ปีแรกก็ได้เป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ ก็คือที่สอง หลังจากนั้นเราก็เลยเขตก็เลยแบบกับทีมที่ได้ปีนั้นนะครับ ก็เป็นเซตที่ต้องเว้นหนึ่งปีใช่ไหมครับ ก็เลยใช้เวลานั้นในการฝึกซ้อม แล้วก็ ปีต่อมาคือปีหกสองเราก็มาแข่งอีกครับ ก็หวังว่าอีกขั้นเดียวเราจะได้ที่หนึ่งแล้วไงครับ เราก็เลยค่อนข้างซ้อมกันหนักกว่าเดิมมากๆเลยครับ ทั้งครูอาจารย์แล้วก็พระอาจารย์ที่ช่วยฝึกซ้อมให้อย่างเงี้ยครับ ก็ผลก็ปรากฏว่าปีที่สองก็ได้รางวัลเดิมเลยครับ ก็คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นความจนถึงตอนนี้ก็กลายเป็นแค่ความเสียเสียดายครับแต่ไม่ได้เสียใจเพราะว่าเราก็ได้เข้าทั้งสองปีที่เราแข่งขันอย่างเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นความเสียดายที่ว่าเออเกือบจะได้แชมป์ประเทศบ้างแล้วเนี่ยครับก็เลยฝากความหวังไว้ที่น้องๆรุ่นต่อไปจนน้องๆก็ทุกวันนี้เขาก็เวลาว่างเขียนก็ได้ไปช่วยฝึกซ้อมให้น้องๆบ้างเนี่ยครับช่วยแนะนำประสบการณ์ที่เราแข่งมาทั้งหมดสองรอบอย่างเงี้ยครับ ก็ พอประกาศประกาศว่าเราได้ที่สองในครั้งที่สองที่เราแข่งก็ดีใจครับ ดีใจอันดับแรกก็คืออ่ะอย่างน้อยก็ได้ได้รางวัลอีกแล้วกับการที่แข่งถึงจะยังไม่ได้ชนะเลิศแต่ก็ เป็นสถิติที่ว่าสถิติสำหรับตัวเองเป็น challenge ตัวเองว่าโอเคเราอาจจะเหมาะกับทางนี้เพราะว่าเราแข่งเราก็ยังไม่ตกรอบอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเป็นความดีใจจนภูมิใจจนถึงทุกวันนี้ครับ สิ่งที่ได้จากการสวดมนต์เนี่ยก็คือสิ่งที่เราได้ฝึกไปในระหว่างที่เราสวดมนต์ทั้งหมดเลยครับอาจารย์ เราฝึกด้านความอดทนในการสวดในการอดทนในการนั่งอดทนในการ อ่าไม่กินของอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจปากเราอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ส่งทุกวันนี้ก็คือทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่อดทนต่อ situation ต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ เราจะไม่มองไม่มองส่วนตัวเขตที่ ตั้งแต่เริ่มเข้าสวดมนต์นะครับเราเขียนรู้สึกว่าเขียนเนี่ยเป็นคนที่มอง ลึกมากกว่าที่จะมองตื้นเหมือนเมื่อก่อนนะครับอาจารย์ เพราะว่าด้วยความที่ตั้งแต่เราสวดมนต์ทำให้เราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจเย็นขึ้นแล้วก็
อืม
เห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับจากที่เราเคยทำอะไรตามใจเราอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับก็จะ มองเห็นภาพรวมมองในภาพรวมมากยิ่งขึ้นแล้วก็เวลาจะทำอะไรก็นึกถึงคนอื่นมากยิ่งขึ้นนึกถึงใจเขาใจเรามากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขตก็เข้าในรอบรอบที่ต้องใช้พอร์ตเหมือนกันแต่ว่าเขตเขตยื่นทั้งหมดสามรอบครับก็ติดทุกรอบแล้วก็พอร์ตในตัวเนี้ยที่สำคัญเลยก็คือที่เขตติดทุกรอบ เขตก็ได้โชว์ทุกรอบเลยครับอาจารย์เหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์ว่าการสวดมนต์เนี่ยคืออะไรแล้วก็มีเพื่ออะไรเพราะว่า อาจารย์คณะต่างๆส่วนมากที่เราไปสัมภาษณ์ครับเขาไม่รู้เลยครับว่าประเทศเรามีกิจกรรมอย่างนี้ด้วยครับอาจารย์เขาก็จะถามว่ากิจกรรมนี้คืออะไรหรอการสวดมนต์อันนี้เขาจัดขึ้นเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆของศาสนาของเราให้เป็นที่กว้างขวางแล้วก็เป็นการเผยแพร่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือเราต้องโชว์ทุกรอบเลยครับอาจารย์เวลาอาจารย์คนไหนเปิดพอร์ตของเรามาเวลาสัมภาษณ์เนี่ยสวดมนต์เนี้ยสวดให้ฟังหน่อยผมก็สวดมนต์ให้ฟังทุกรอบเลยครับอาจารย์จนอาจารย์อาจารย์ที่ฟังอะครับบางท่านไม่หยุดเลยครับเขตสวด อาพาหุงปังเมื่อจบสองอันอย่างเงี้ยครับปกติถ้าเขาจะแค่ฟังก็อาจจะจบตั้งแต่พาหุงแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเป็นความคิดที่ว่าทำให้คนฟังอ่ะอาจจะเกิดความเพลิดเพลินแล้วก็เกิดความที่แบบ ฟังแล้วรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็อยากจะฟังต่อไปเรื่อยๆก็เหมือนเป็นการพัฒนาจิตใจทั้งตัวผู้สวดแล้วก็ตัวผู้ฟังได้ด้วยครับอาจารย์น้องๆที่กำลังฝึกฝนอยู่ตอนนี้นะครับ พี่อยากให้น้องๆเนี่ยตั้งใจฝึกฝนต่อไปแล้วถ้าน้องๆได้มีประสบการณ์ในการแข่งขันในสนามในสถานที่จริงที่ไม่ได้ผ่านโปรแกรมออนไลน์ครับน้องๆจะได้สิ่งต่างๆมากมายเลยครับทั้งคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการโดยตรงแล้วก็ได้ดูคู่แข่งด้วยว่าเขาเนี่ยมีการฝึกซ้อมยังไงสามารถนำมาปรับใช้กับเราได้และที่สำคัญก็คือได้เพื่อนต่างโรงเรียนด้วยครับอย่างพี่ทุกวันนี้ก็คือได้รู้จักรุ่นน้อง ในหลายๆโรงเรียนอย่างเช่น ที่จำได้ก็มีน้องเวฟน้อง โก้จากเบญจมาเทพอุทิศอย่างเงี้ยครับมีน้องแพ็ค น้องแพทจากท่านนารายณ์อย่างเงี้ยครับทุกวันนี้ก็ยังติดต่อแล้วก็คุยกันเรื่อยๆอยู่ครับก็นอกจากจะได้ ได้ฝึกฝนตัวเองแล้วยังได้มิตรภาพด้วยแล้วก็ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับก็ขอบอกอีกหนึ่งครั้งก็คือเป้าหมายของเราคือการฝึกฝนตัวเองแต่รางวัลก็คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งของผลพลอยได้ครับ ขอเป็นตัวแทนของทีมสวดมนต์นะครับทั้งประถมมัธยมทั้งทีมหญิงและทีมชายของโรงเรียนเมตตาวิทยาเลยแล้วกันนะครับ ก็ ที่พวกเรามีทุกวันนี้ได้ส่วนสำคัญก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนครับท่านจิตราชนวาทีครับที่ช่วยสนับสนุนทุกอย่างทั้งที่พักทั้งเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องตารางสอนของครูที่ต้องมีส่วนในการสอนพวกเราอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านที่ขาดไม่ได้ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ครูโจ้ครับเป็นผู้จัดการโรงเรียนครับท่านปริญญาชนวาทีครับ
อืม
ดูทุกอย่างทั้งเรื่อง การฝึกซ้อมเรื่องความเป็นอยู่ เรื่องสถานที่ต่างๆการประสานงานนี้ครับเป็นครูโจ้ทั้งหมดเลยครับแล้วก็ คุณครูอีกก็คือคุณครูมะลิพนาขามครับที่จะช่วยดูเรื่องจังหวะแล้วก็เรื่องของมารยาทต่างๆให้ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะเป็นคุณครูนิวัฒน์พลกลางและคุณครูสันทนาพลกลางครับ ก็คือท่านก็จะช่วยท่านเนี่ย หลักๆคือท่านจะดูเรื่องของบรรยายธรรมครับครูทั้งสองท่านนี้แต่ว่าพอมีการสวดมนต์เนี่ยทั้งสองท่านก็จะสามารถโยกมาช่วยในการดูการสวดมนต์ได้เพราะว่าของเราเนี่ยจะทำทั้งประถมและมัธยมประถมต้นประถมปลายมต้นมปลายชายหญิงครบทุกรุ่นเลยอะครับก็ต้องใช้จำนวนครูที่ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงครับแล้วก็
อืม
เออจะร้องไห้ก็คือวันที่หกเมื่อกี้ครับสิบวันที่แล้วก็คุณครูคุณครูสันทนาครับเพิ่งเสียชีวิตไป ครับแล้วก็ซึ่งคุณครูเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเป็น เป็นหนึ่งท่านที่ เป็นหนึ่งท่านที่เป็นทุกอย่างของทีมสวดมนต์ของเราเหมือนกันนะครับ ไปต่างจังหวัดท่านเป็นครูผู้หญิงนะครับก็คือแต่ไปต่างจังหวัดท่านก็ขับรถให้ขับรถยนต์อย่างเงี้ยครับ คอยดูของที่ขาดก็ บางทีไปแข่งแล้วก็พักในที่ที่เป็นเขาเรียกว่าแข่งในเมืองแต่ว่าต้องไปพักที่อำเภอนึงอย่างเงี้ยครับคุณครูเวลาของขาดคุณครูก็จะขับรถเข้ามาในเมืองให้เพื่อที่จะซื้อไปให้พวกเราอย่างเงี้ยครับ ก็ท่านเพิ่งเสียแล้วก็พระราชทานเพลิงศพไปวัน วันที่เก้าครับแต่ท่านเสียวันที่หกก็ทีมสวดมนต์ของโรงเรียนเราที่เป็นน้องๆนะครับรุ่นปัจจุบันก็ได้มีโอกาสได้ไปสวดมนต์ในงานศพของท่านด้วยนะครับก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่ มี
ทุ่มเท ทุ่มเททุกอย่างให้กับทีมสวดมนต์นะครับนอกจากการทำงานของความเป็นครูที่หนักแล้วก็ ครึ่งครึ่งวันของท่านนะครับมอบให้กับทีมสวดมนต์ ซึ่งผลสุดท้ายเนี่ยความสำเร็จทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียวครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราประกวดเราได้รางวัลสิ่งที่ถามก็คือ ฝึกซ้อมยังไงเราก็ภูมิใจที่จะตอบว่าคุณครูของเราช่วยฝึกซ้อมให้พระอาจารย์ของเราช่วยฝึกซ้อมให้เพราะถ้าไม่มีเบื้องหลังที่ เบื้องหลังที่แข็งแข็งแกร่งนะครับเบื้องหน้าก็จะไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จได้ครับ ก็เลยอยากจะขอบคุณคุณครูทุกท่านแล้วก็พระอาจารย์ที่ช่วยสอน ช่วย support ทุกด้านของเราจนทีมโรงเรียนเมตตาวิทยาเป็นทีม ที่ประสบความสำเร็จในทุกรุ่นที่แข่งขันได้จนถึงทุกวันนี้ครับแล้วก็คอยบอกน้องๆเสมอว่า ไม่ต้องไปกดดันตัวเองทำให้เต็มที่ที่สุด นึกเสียว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่าเราเป็นการฝึกฝนตัวเองใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และรางวัลก็คือผลพลอยได้ที่จะตามมาครับ